ดวงรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 แรม 15 ค่ำเดือน 8 2 หนปีฉลู คนเกิดวันจันทร์ การงาน บางเรื่องทำต่อไม่ไหวขอให้ปล่อยผ่านไปก่อนจะได้ไม่ปวดหัว การเงินจะมีรายได้เข้ามาในเร็วๆนี้ ความรักไม่สมหวังจำใจจากลา สุขภาพระวังความเครียด สีนำโชค สีดำและสีแดง เลขนำโชค เลข 3 และเลข 8 คนเกิดวันอังคาร การงาน วันนี้จะมีงานเข้ามาแบบกระทันหัน การเงิน ลงทุนในช่วงนี้พอเห็นกำไรเข้ามาบ้าง ความรัก ระวังผิดศีลจะทำให้เดือดร้อน สุขภาพระวังท้องเสีย สีนำโชค สีขาวและสีเขียว เลขนำโชค เลข 2 และเลข 4 คนเกิดวันพุธ การงาน วันนี้อาจเกิดปัญหาการทำงานต้องใช้สติและความอดทนจะผ่านไปได้ การเงินมีแต่รายจ่ายรายได้ไม่มีเข้ามาเลย ความรักขาดความจริงใจไม่ค่อยพูดความจริง สุขภาพระวังอุบัติเหตุ สีนำโชค สีชมพูและสีเหลือง เลขนำโชคเลข 6 และเลข 1 คนเกิดวันพฤหัส การงาน วันนี้มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบ การเงินมีรายได้เข้ามาจากงานหลัก ความรักดูแลเอาใจใส่ให้กำลังใจกันมากขึ้น สุขภาพระวังกระเพาะปัสสาวะอักเสบ สีนำโชค สีขาวและสีดำ เลขนำโชคเลข 5 คนเกิดวันศุกร์ การงาน วันนี้มีความก้าวหน้าในการทำงานจากความสามารถของตนเอง การเงินมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆช่วงนี้ ความรักถึงแม้จะห่างกันแต่ก็ยังรักกันเสมอ สุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง สีนำโชค สีขาว เลขนำโชค เลข 5 คนเกิดวันเสาร์ การงาน มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานขอให้คุณปรับตัวให้ทัน การเงิน การลงทุนมีความเสี่ยงยังไม่ได้กำไรในช่วงนี้ ความรักอยู่ไม่ไหวต่างคนต่างไปดีกว่า สุขภาพระวังปัญหาช่องปาก สีนำโชคสีชมพู เลขนำโชคเลข 2 และเลข 7 คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานที่ทำอยู่ต้องอดทนให้มากถึงจะสำเร็จ การเงินมีรายได้เข้ามาแต่ยังไม่มากพอ ความรักมีอุปสรรคมากไปทำให้รักนี้ไม่มีความสุข สุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง สีนำโชค สีเทาและสีชมพู เลขนำโชคเลข7และเลข6